สวัสดีครับ NK Thailand นะครับวันนี้พบกันในวันที่ 25 กรกฎาคม 2566 นะครับ เป็นช่วงเวลาเย็นนะครับ หลังฝนตกปล่อยๆนะครับ ออกมานานะครับ มาพามา reaction นะครับกับผักบุ้งที่เราปลูกไว้เมื่อ 3-4 วันที่แล้วนะครับ นี่ครับผักบุ้งแก้วนะครับ เกิดแล้วครับ แตกใบแล้ว อันนี้เรายังไม่ได้รดใส่ปุ๋ยใส่อะไรนะครับ เอาฟาง นะครับโรยด้วยฟางปิดไว้เฉยกันหญ้าขึ้นนะครับ ไม่ใส่ก็ได้นะครับฟางนะครับ เป็น ผักบุ้งแก้ว อันนี้เขาบอกว่าวิธีถ้า จะทำไม่อินทรีย์เนาะก็แบบว่าเอาปุ๋ยเคมีสูตร15 15 2 ช้อนนะครับ แล้วก็ ปุ๋ยยูเรีย 2 ช้อนใส่ไปใน 1 ถังนะครับ 1 กระป๋องนะครับ แล้วก็รดนะครับ มันจะงามเร็วมากเลย อันนี้แบบ รวดเร็วนะครับ แต่ว่า คงจะไม่ได้ใส่อย่างนั้นนะครับ ผมจะใส่ปุ๋ยคอกนะครับ จากประสบการณ์ของ ผู้ที่ให้พันธุ์มานะครับ นี่ครับมันที่เราขุดในแปลง ที่ผมขุดปลูกนะครับ จากหญ้าเยอะๆแล้วก็มา แตกยอดแล้วนะครับนี่ครับ อีกไม่นานก็ได้กินกันนะครับ ผักบุ้งแก้วนะครับ อัปเดต ผัก ในสวนหัวนาเล็กๆนะครับ แตงนะครับ อันนี้แตงกวานะครับ บวบด้วยนะครับกำลังงามนะครับ บรรยากาศช่วงเย็นๆได้ยินเสียงเขียดร้องนะครับฝนมานะครับที่ศรีสะเกษนี่ฝนตกตอนนี้เรียกว่าวันสองวันนี้ตกต่อเนื่องเลยนะครับหนักบ้างเบาบ้างนะครับ เป็นบางเวลานะครับ ก็ ถ้าที่ไหนตกก็รักษาสุขภาพกันให้ดีๆนะครับสำหรับ FC ผู้ที่กดติดตามเก่าหรือว่าผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากเนื้อฝากตัวนะครับ NK Thailand นะครับเป็นช่อง เนิ่นนานแล้วนะครับ แต่ว่า <laughs> เรียกว่า 4 ปีแล้วยังไม่ได้เข้าเป้านะครับ สำหรับแฟนเก่าแฟนใหม่นะครับ แฟนสมุทรสาครแฟนทั่วไทยนะครับ ที่ติดตาม มาเป็นกำลังใจให้นะครับกับ NK Thailand นี่เป็นนาข้าวนะครับ สวนผักแล้วก็นาข้าวนะครับ กับบรรยากาศหลังฝนตกนะครับ ให้ชมเมฆฝนที่กำลังจะมานะครับ ฝนมาทางนี้นะครับนี่ ตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ที่บ้านนะครับมาทางนี้นะครับ ที่บ้านผมนะครับ ฝนมาก็ชุ่มฉ่ำทั้งคนและสัตว์แล้วครับ เอาความเขียวขจีนะครับ มาฝาก FC นะครับที่อยู่ในเมืองนะครับ เรียกว่าขออนุญาตเรียกว่า FC นะครับ หรือว่าผู้ที่เป็น ผู้ที่เข้ามาติดตามนะครับแล้วรู้จัก ตัวตนของ NK Thailand นะครับ แล้วก็เข้ามารับชมใหม่ที่เห็นในคลิปนะครับ อันนี้ก็ดีใจนะครับ ยอดวิวก็เริ่มกระเตื้องขึ้นนะครับ หายไปนานนะครับ หลักร้อยนะครับ ก็ถือว่า ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ นี่ครับมะเขือพวงนะครับ ได้กินทั้งปีนะครับนี่ปีหนึ่งแล้วครับนี่ออกลูกตลอดนะครับ สวนนะครับ อันนี้เถียงนานะครับ ชมสวนยามเย็นนะครับ ความชุ่มฉ่ำมาฝากนะครับ ครับมาดูต้นข้าวนะครับ เขียวๆ ตอนนี้ก็6 โมงกว่าๆนะครับ ได้ยินเสียงเขียดร้องนะครับ ครับ ตรงนี้เป็นโคกหนองนานะครับ ตรงนี้เป็นคอกวัว ส่วนมากคนที่นี่เขาก็เริ่มออกมาอยู่ไร่อยู่นาเขาแล้วนะครับ มาถมที่มาทำโคกหนองนานะครับ อยู่แบบกระจายกระจายนะครับ หาความสงบนะครับ หาความเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ครับก็เป็นอีกหลังหนึ่งที่ออกมาอยู่นะครับ เริ่มมี ชาวบ้านหรือว่าผู้คนออกมาอยู่ที่นากันแล้วนะครับ ที่นี่นะครับ หลายๆในพื้นที่ตรงนี้ก็เริ่มนะครับ ไม่ใช่แต่หมู่บ้านตรงนี้นะครับ ทั่วเลยนะครับ เริ่มมาอยู่ ที่นาแล้วก็เลี้ยงวัวนะครับ ไม่ต้องกลับเข้าบ้านนะครับ บางคนก็ติดโซลาร์เซลล์บางคนก็ไฟฟ้ามาถึงก็สะดวกนะครับ ไม่ต้อง ใช้ทุนเยอะในการมาอยู่ที่นานะครับ บรรยากาศเย็นๆนะครับ ส่งต่อ ความเป็นธรรมชาติความชุ่มชื้นแบบนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้กับ ผู้ที่รับชมคลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจหมายความว่าเอาธรรมชาตินี่แหละไปฝากให้มี ความชุ่มชื้นในการชมคลิปมีความสุขกับการชมธรรมชาติในคลิปนี้กันทุกคนนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ